อันนี้เป็นเทคนิคการจุดไฟเตาถ่านให้ติดเร็วครับผม <coughs> ก็ทำการ ใช้ตัวแฟนครับหรือว่าพัดลมนี้ผม เป็นตัวช่วยครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็เป็น เนื้อย่างครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับการหมัก นี่ครับสูตรหมักขั้นเทพครับผม ช่ำๆครับ แซ่บๆครับผม อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม เราก็รอให้ไฟได้ที่ครับแล้วก็คอยเอา อุปกรณ์ อุปกรณ์ย่างครับผม เป็นเหล็ก เหล็กปิ้งย่างครับ ไฟก็เกือบจะได้ที่แล้วครับตอนนี้ รออีกสักครู่ครับผม ครับตอนนี้ก็พอแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคอยรับชมตอนต่อไปครับผม